ที่วันนี้นะคะน้องเอ๋พามาคุยนะกับพี่เจ้าของเนี่ยก็คือจะได้รู้ว่าเออช่างเนี่ย เขาเรียกว่าจะจะสร้างบ้านหาช่างเนี่ย
ค่ะ
ควรจะแบบว่าดูยังไงคะคัดยังไงคะถึงจะได้แบบช่างที่มีฝีมือขนาดนี้
เออ โดยส่วนตัวเน้นเน้นช่างที่ไม่ใช่บริษัทค่ะไม่ คือเคยเคยเห็นบ้างบางบางบางที่นะคะบางที่ที่แบบว่าบริษัทมันจะแบบ อาจจะ ติดอ่าเวลาเราจะต้องการปรับเปลี่ยนอะไรเงี้ยค่ะมันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรตรงนี้ทำเป็นเอ่อห้องทานอาหาร
ห้องรับประทานอาหาร
ใช่ค่ะเป็นห้องทานอาหารค่ะ
โอ้ คือไฟคริสตัลด้วยนะคะ
<laughs>
มีไฟคริสตัลโอ้ท่านผู้ชมลองดูดิห้องรับประทานอาหารคือหรูมากอันนี้คือได้นั่งทานจริงๆไหมคะพี่
ค่ะ ทะนั่งค่ะนั่งค่ะ
นั่งทานนะคือหรูมากนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านในอย่างเตียงอย่างนี้ค่ะคุณน้องคุณหนูอย่างนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ค่ะมีสไลเดอร์นะคะทีนี้
เตียงมีสไลเดอร์เหรอคะอย่างนี้ชุดเท่าไหร่คะ
<laughs> ค่ะ เอ่อสองหมื่นห้าพันเก้าร้อยค่ะค่ะ
เพราะว่าบางครั้ง เอฟ ซี ชอบถามว่า ไหนๆถามกับพี่เจ้าของแล้วทำไมไม่ถามราคามาด้วยนะคะ ม่านเห็นแบบนี้ค่ะราคาเท่าไหร่อะคะ
ผ้าม่าน ทั้งหลังอยู่ที่สองแสนสามหมื่นค่ะ
กราบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะกราบมาพบน้องเอ๋นะคะคนรักบ้านไซมเดิลทางช่องทาง YouTube Facebook และ TikTok ค่ะวันนี้นะคะที่เห็นอยู่นะท่านผู้ชมเป็นคฤหาสน์ luxury ค่ะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็มีพิธีกรรับเชิญด้วยค่ะเป็นพี่เจ้าของบ้านค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีทั้งสองท่านเลยนะคะแนะนำตัวหน่อยค่ะ พี่ชื่ออะไรบ้างคะ
อ่าชื่อปุ๊กค่ะ
พี่
ชื่อชัยครับ
พี่ปุ๊กกับพี่ชัยนะคะเป็นเจ้าของบ้านสวยๆแบบนี้นะคะหนูสอบถามเลยค่ะหลังใหญ่แบบนี้ราคาก่อสร้างเนี่ยเท่าไหร่คะ
อ่าถ้าตามสเปคที่อ่าไม่รวมส่วนเพิ่มเติมที่เราเพิ่มเติมเองนะคะต่ออ่าก็จะอยู่ที่ห้าจุดห้าล้านค่ะ
ค่ะ ห้าจุดห้า ล้านบาทท่านผู้ชมถ้าไม่รวมส่วนต่างอาทิเช่นพวกงานบิว
ใช่ค่ะแล้วก็อัปเกรดวัสดุทุกทุกอย่างเลยค่ะ
ใช่ไหมคะ
หลังนี้อัปเกรดหมดทุกชิ้นค่ะ
หลังสวยๆแบบนี้พื้นที่ใช้สอยเนี่ยอยู่ที่กี่ตารางเมตรคะพี่
<laughs> สามร้อยยี่สิบห้าค่ะ
สามร้อยยี่สิบห้าตารางเมตรนะคะเห็นสวยๆแบบนี้เดี๋ยวให้พี่นะคะปุ๊กกับพี่ชัยนะคะพาชมด้านในกันเลยค่ะไปค่ะ ก่อนที่พี่นะพี่ชัยนะคะกับพี่ปุ๊กนะคะจะพาไปรับชมด้านในนะคะน้องเอ๋ต้องต้องถามไอเดียนะคะในการแบบสร้างบ้านหลังนี้หน่อยค่ะ
ก็ <laughs> คือเปิดไปเจอแบบแล้วชอบเลยค่ะไปตอนแรกอ่าแอบแอบติดตามเพจ ช่างก่อนค่ะ ค่ะ
ช่างชื่ออะไรคะ
อ่าช่างหมูค่ะ
ช่างหมู
ใช่ค่ะติดตามเพจก่อนแอบไปส่องเขา ผลงานของเขาก่อนค่ะประมาณสองปีค่ะก็แอบส่องมาเรื่อยๆค่ะแล้วก็ ไปแอบดูแบบไว้แล้วก็ส่งให้เขาดูว่าเอออยากได้แบบนี้ประมาณเนี้ยค่ะคือชอบเปิดไปเจอแล้วชอบ คือส่วนตัวจะชอบบ้านที่มีมุกหน้าบ้าน ค่ะ
เป็นมุกหน้าบ้านนะคะ
ค่ะเป็นมุกแบบเป็นเหลี่ยมแบบนั้นนะคะค่ะ
โอ้แล้วหลังใหญ่ขนาดนี้อยู่กี่ท่านคะเนี่ย
<laughs> อ่าอยู่
ก็มีสองคนแล้วก็ลูกสาวสามคน
ลูกสาวอีกสามเป็นห้าค่ะห้าคน
เป็นห้าคน
พี่ชัยกับพี่ปุ๊กมีธุรกิจอะไรไหมคะเนี่ย
อ๋อเลี้ยงปลาค่ะ
เลี้ยงปลาครับปลาดุก
เลี้ยงปลา
ค่ะ
มีแบบมีพงมีเพจขายของได้นะคะ ในในในเนี้ย
อ่าใช่ค่ะ
ฝากฝากได้นะคะ ฝากเพจได้นะคะ
<laughs>
แล้วก็เดี๋ยวพาพาชมด้านนี้กันก่อนดีกว่าค่ะ อันนี้โซนเขาเรียกว่าโซนอะไรคะตรงนี้
อ๋อก็เป็นที่นั่งเล่นข้างบ้านเฉยๆค่ะ
นั่งเล่นนะคะ
ค่ะ
สีไม่ว่าจะเป็นสีหรือว่ากระเบื้องเนี่ยใครเป็นคนเลือกอะคะ
ก็ส่วนมากก็เลือกค่ะแล้วก็แล้วก็ให้เขาช่วยดูนะคะว่าโอเคไหมชอบไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวตัวเขาแหละ
แล้วก็ด้านหลังจะเป็นอะไรคะ
ด้านหลังนี่ต่อเติมเป็นอ่าที่ซักผ้าค่ะ
โอ้
ต่อเติม
ด้านหลังก็หรูแล้วนะท่านผู้ชม
ค่ะ
เราชมด้านด้านข้างกันก่อน ค่ะ แล้วเดี๋ยวพี่ปุ๊กอะกับพี่ชัยเนี่ยพาน้องเอกพาชมด้านในเลยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะเข้าข้างหน้าบ้านดีกว่า
ไปค่ะ ไปค่ะ มาค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวพาไปเดินนะก็คือราคานี้ก็คือรวมพวกกระเบื้องด้านนอกด้วยไหมคะ
อ๋อไม่รวมค่ะไม่รวมค่ะ
ไม่รวมเฉพาะตัวบ้านอย่างเดียว
ตัวบ้านอย่างเดียวค่ะ
หลังนี้ช่างก็จะให้เป็นเจาะเข็มอิฐแดง
ใช่ค่ะ
แล้วผลงานช่างนี่เป็นไงบ้างคะแบบชอบไหมคะ
โอ้ชอบมากค่ะดูชอบทุกหลังที่ทำเลยค่ะ
เพราะงานช่างเนี่ยแบบสไตล์แบบหรูๆเป็นงานแบบดีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะชอบมาก
ที่วันนี้นะคะน้องเอ๋พามาคุยนะกับพี่เจ้าของเนี่ยก็คือจะได้รู้ว่าเออช่างเนี่ย เขาเรียกว่าจะจะสร้างบ้านหาช่างเนี่ย
ค่ะ
ควรจะแบบว่าดูยังไงคะคัดยังไงคะถึงจะได้แบบช่างที่มีฝีมือขนาดนี้
เออ โดยส่วนตัวเน้นเน้นช่างที่ไม่ใช่บริษัทค่ะไม่ คือเคยเคยเห็นบ้างบางบางบางที่นะคะบางที่ที่แบบว่าบริษัทมันจะแบบ อาจจะ ติดอ่าเวลาเราจะต้องการปรับเปลี่ยนอะไรเงี้ยค่ะมันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรไม่
แล้วหลังใหญ่ๆขนาดนี้หนูสอบถามเลยใช้ระยะในการก่อสร้างเนี่ยคือนานไหมคะ
อ่าถ้าเกิดรวม built-in ด้วยจะจะช้าตอนขั้นตอน built-in จะช้านิดนึงรวม built-in ด้วยก็ปีปีครึ่งอะค่ะ
หนึ่งปีครึ่งโหถือว่า
ค่ะ
แล้วเสร็จก็ปีครึ่ง
ค่ะ
ปีครึ่ง เราแยกเป็นอย่างนี้ก่อนนะคะอันนี้เป็นโซนบริเวณของโซนนั่งเล่นใช่ไหมคะตรงนี้
อ่าเป็นห้องรับแขกค่ะห้อง
ห้องรับแขก
ค่ะ
เดี๋ยวพาชม
ด้านในครับ
แล้วสไตล์ในการแบบออกแบบด้านในล่ะคะเป็นไอเดียของใครคะ
ก็ส่วนมากเลือกเองหมดทั้งหมดใช่ค่ะ
เลือกเองทั้งหมดเลยนะโทนสีด้านนอกสวยละ
ค่ะ
ด้านในนี่สวยมากๆเลยนะคะ โหท่านผู้ชมมาดูสิเราน้อยมากนะคะที่จะได้แบบรีวิวคฤหาสน์หลังใหญ่ขนาดนี้นะคะอ่านี่ก็โซนนี้หนูสอบถาม
ค่ะ
ราคาหน่อยได้ไหมคะอย่างเช่นม่านเห็นแบบนี้ค่ะราคาเท่าไหร่อะคะ
ผ้าม่าน ทั้งหลังอยู่ที่สองแสนสามหมื่นค่ะทั้งหลังใช่ค่ะเป็นเป็นหลุยทั้งหลังค่ะ
ทั้งหลังเลย เป็นหน่วยทั้งหลังนะคะแล้วส่วนโซฟาล่ะคะ
ใช่ค่ะ โซฟาถ้าเป็นชุดนี้อยู่ที่เจ็ดหมื่นห้าค่ะ
หมื่นห้า
<laughs>
ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งนะท่านผู้ชมถึงท่านผู้ชมเนี่ยมี budget เนี่ยช่างหมูเนี่ยเขาก็สร้างใน budget ได้เหมือนกันราคาเนาะก็ไม่ได้ถือว่าสูงมากมายอย่างเงี้ยอย่างที่แบบไม่ได้ต่อเติมเลยเดี๋ยวหนูบอกราคาก็จะหาว่าเวอร์นะคะพี่ปุ๊กก็บอกราคาเลยนะคะว่าแบบตามแบบแบบ
ใช่ค่ะ
บี โอ คิว เลยอะเท่าไหร่อะค่ะ
อ่าแบบที่เราไม่ไม่มีส่วนต่าง ไม่มีส่วนต่างก็อยู่ที่ห้าจุดห้าค่ะ
ห้าจุดห้า นะคะท่านผู้ชม ห้าจุดห้า ก็มีบ้านหลัง ใหญ่ๆแบบนี้ได้แล้วนะคะท่านผู้ชมคะพี่ชัยสามารถพูดได้นะคะพี่ชัยคะ
ค่ะ <laughs>
<laughs> อันนี้พี่ชัยนะคะก็เป็นพี่เจ้าของพี่เจ้าของบ้านด้วยนะคะ
ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ
ทั้งสองท่านเลยก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ให้เกียรติรายการนะคะพา
ค่ะ ค่ะ
ชมบ้านสวยๆแบบนี้นะคะ โซนต่อไปเลยค่ะ ด้านล่างนี่มีอะไรบ้างคะ
ค่ะ อ่าที่จริงฝั่งนู้นจะเป็นตามตามแบบจะเป็นห้องนอนค่ะ แต่ทีนี้ห้องนอนคือพอแล้วต้องการแค่สามห้องก็เลยทำเป็นห้องนั่งเล่นค่ะข้างล่าง
ด้านล่างห้องนั่งเล่นค่ะ
ใช่ค่ะ เข้าทางนี้ก็ได้ค่ะ จะผะตรงนี้ทำเป็นเอ่อห้องทานอาหาร
ห้องรับประทานอาหาร
ใช่ค่ะ
โอ
เป็นห้องทานอาหารค่ะ
้ ดูไฟคริสตัลด้วยนะคะ
<laughs>
มีไฟคริสตัลโอ้ท่านผู้ชมลองดูดิ
ค่ะ
ห้องรับประทานอาหารคือหรูมาก อันนี้คือได้นั่งทานจริงๆไหมคะพี่
ทะนั่งค่ะนั่งค่ะ
นั่งทานนะบางท่านบอกว่า
<laughs>
โชว์เฉยๆนะ อันนี้คือนั่งทานเนาะ อย่างชุดแบบนี้หนูสอบถามได้ไหมคะ
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะอย่างนี้
อันนี้ราคาไม่แน่ใจค่ะลืมแล้ว เพราะว่าสั่งสั่งสั่งก่อนบ้านจะเสร็จอะค่ะ
โอ้
ค่ะ
ได้เลยค่ะ แล้วอีกโซนหนึ่งค่ะ อันนี้ด้านล่างมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้
อ๋ออ่าทางมาทางนี้ก่อนก็ได้ค่ะทางนี้เป็นเป็นห้องทำเป็นห้องนั่งเล่นค่ะ
ได้ค่ะ
ที่จริงเป็นห้องนอนค่ะ
ใช่ ด้านนี้เป็นห้องนอนนะคะ
ค่ะที่จริงที่จริงเป็นห้องนอนนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ใช้เป็นห้องนอนเราก็ทำเป็นห้องนั่งเล่นไปค่ะ ห้องนั่งเล่นห้องทำงาน
อ๋อ ได้ค่ะ อย่างที่พี่ปุ๊กพี่ชัยบอกว่ามีการเพิ่มมาเป็นงานบิวอาทิเช่นอะไรคะ
อ่า นี่ค่ะนี่ก็นี่ก็บิวค่ะ
นี่นะ
อ๋อ อันนี้คืองานบิว
นี่ก็เป็นบิวใช่ค่ะ
เฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อ่าค่ะ
แล้วไอเดียแบบว่าในการงานบิวของเราหรือว่าแบบอันนี้ได้มาจากอะไรอะคะ ไม่ว่าจะเป็นโทนสีกระเบื้องหรืออะไรด้วยอะค่ะ
อ๋อ
เพราะหนูเห็นแต่ละห้องแต่ละห้องที่เราเดินเนาะกระเบื้องคนละสีกันเลย
ค่ะก็จะมีแตกต่างให้
ก็ใช้เวลาเลือกครึ่งวันแล้วครับกระเบื้องทั้งหลัง
<laughs>
ก็คือไปไปเลือกเอาที่ถูกใจแล้วแหละครับไปด้วยกันแล้วก็คุยกัน
ค่ะ <laughs>
ค่ะ แล้วเดี๋ยวโซนต่อไปเลยค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นด้านล่างนี้ก็จะมีห้องเป็นห้องรับแขก ห้องรับประทานอาหาร
ห้อง ใช่ค่ะ
แล้วก็มีห้องอะไรอีกคะ
ห้องนั่งเล่นแล้วก็มีห้องครัวค่ะ
เดี๋ยวต้อง ขอชมห้องครัวโห
ห้องครัวนี่
ประตูห้องครัวใหญ่มากค่ะ
ห้องครัวก็จะมีบิวเพิ่มเติมค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นอ่าที่ผู้รับเหมา อ่าเป็นซิงค์ที่แบบเป็นก่อปูนนะคะคืออยากได้เป็นซิงค์ก่อปูนเพราะว่าเป็นเป็นพื้นที่เปียก
ค่ะ
ค่ะก็เอาฝั่งนี้เอาเป็นซิงค์ก่อปูนที่ผู้รับเหมาทำให้
ค่ะ
ค่ะแต่ที่เราเลือกซื้อเองก็จะเป็นพวกบานซิงค์เนี่ยค่ะเลือกซื้อเอง
ที่ผู้รับเหมาทำให้คือเขาเป็นงานที่แถมหรือเป็นงานที่แบบ
อ่ะแถมค่ะนี่ซิงค์ปูนนี่คือแถมค่ะแต่ว่าบานซิงค์นี่ก็เราเลือกซื้อเองต่างหาก
แถมให้
ค่ะตามแบบที่เราชอบเลย
อืม
ค่ะ
วันนี้พามาดูแบบ
ฝั่งนี้เป็น
ค่ะ
เป็นบิวค่ะบิวที่เราสั่งทำเองค่ะฝั่งนี้เพราะว่าที่จริงมันโล่งไปค่ะ
แล้วก็มีตู้เย็นขนาดใหญ่ขนาดนี้ นี่ออกแบบมารองรับตู้เย็นเลยไหมคะเนี่ย
เอ่อตอนแรกไม่ไม่ไม่ได้เลือกตู้เย็นอันนี้ด้วยค่ะทีนี้พอดีว่ามันเข้ากันพอดีก็เลย ก็เลยได้ตู้เย็นอันนี้มาค่ะ
ค่ะ ต่อกันที่ชั้นต่อไปเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้
แล้วด้านบนประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ
เป็นห้องนอนสามห้องค่ะ แล้วก็มีพื้นอ่าห้องพระ
ก่อนไปเนี่ยหนูขอสอบถาม ความแบบแจกันใบนี้ได้ไหมคะทำไมใหญ่ขนาดนี้คะเนี่ย
คือตั้งใจจะอ่ามาตั้ง โชว์ด้วยแล้วก็อยากแบบบังประตูใต้บันไดนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นหรูๆแบบนี้เนี่ยใบเท่าไหร่คะเนี่ยแพงไหมคะสั่งที่ไหนมา
เฉเฉพาะแจกันแปดพันห้าค่ะ
แปดพันห้า
ค่ะดอกไม้ก็จ้างน้องที่รู้จักจัดต่างหากค่ะ
แล้วหนูสอบถามหน่อยค่ะอย่างเงี้ยการที่เราจะสร้างบ้านเนี่ยทำตามความชอบของเราหรือว่าทำตามหลักฮวงจุ้ยคะ
ความชอบทั้งนั้นเลยค่ะ
ชอบล้วนๆเลย
ไม่ไม่มีฮวงจุ้ยหรือดูหมอหรืออะไรไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลยใช่ไหมคะ
ใช่เอาความชอบแล้วก็ความสะดวกสบาย ความที่ นั่นแหละ สิ่งที่ต้องการทุกอย่างเลยค่ะ
แล้วทางด้านนี้นะคะ
อ่าอันนี้เป็นมุมมูนิดนึงค่ะ พอดีมันตรงหน้าประตูก็เลย
สายมูนะคะ
<laughs> มูนิดนึงค่ะ
แล้วบันไดทางขึ้นล่ะคะออกแบบสวยมากอันนี้คือเขามีทรงไหมคะเนี่ย
อ่าเปลี่ยนเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนตอนแรกเป็นบันไดแบบตรงลงมาแล้วก็ ออกประตูเลย คือมันจะติดชิดประตูไปอะค่ะ
ค่ะ
ดูแล้วมันไม่สวยก็ให้ ช่างหมูค่ะ ปรับเปลี่ยนออกแบบทำเป็นบันไดโค้งค่ะ
บันไดโค้งแล้วหนูเห็น่มีเก็บแบบตรงนี้ด้วยอันนี้เป็นสไตล์หรือยังไงคะเนี่ย
ใช อ่า อันนี้ก็ ความชอบส่วนตัวอีกเหมือนกันค่ะ
ความชอบนะคะแล้วบันไดทางขึ้นล่ะคะพี่เลือกเป็นแบบอะไรคะอันนี้ ปกติหนูจะเห็นเป็นพวกงานไม้แต่อันนี้คือเป็นงานอะไรคะ
อ๋อเป็นเป็นหินอ่อนเทียมค่ะ
ใช้เป็นหินอ่อนเทียมทั้งหมดเลย
ใช่ใช่ค่ะ เพราะว่าหินอ่อนแท้ เอ่อ ช่างแนะนำว่าอาจจะ ความแข็งแรง น้อยกว่า ก็เลย
อันนี้คือสภาพเขาจะอยู่ได้คงทนนานครับ
ค่ะ
คงทนแล้วก็นานกว่า
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ คือมันแข็งแรงและทน
คือสีอะไรนี่จะไม่ปรับเปลี่ยนไม่
ค่ะ
จะอยู่อย่างนี้ไปตลอด
มันไม่เหมือนหินแท้ค่ะหินแท้มันก็ตามอายุของมันค่ะ มันก็มีสึกหรอไปเรื่อยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวให้พี่ปุ๊กนะคะกับพี่ชายพาชมด้านบนหน่อย
ได้ค่ะได้
สไตล์หรูมากท่านผู้ชมค่ะ ระหว่างเดินขึ้นบนท่านผู้ชมดูฝ้าด้านบนนะคะแล้วก็มีโคมไฟด้วย ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดของโคมไฟนี้พี่ก็สามารถพี่ไปเลือกเองเหรอคะตรงนี้
อ๋อเลือกเองทั้งหมดเลยค่ะ แบบว่าเปิดดู ตามเพจแล้วก็เลือกมาทั้งหมดเลยค่ะ
ด้านบนนี้มีอะไรบ้างคะ
อ่า ฝั่งนี้เป็น อ่าที่จริงเป็นห้องนั่งเล่นที่ถ้าตามแบบจะกั้นค่ะกั้นเป็นห้องพระห้องนึง
ค่ะ
ห้องนั่งเล่นห้องนึงแต่ทีนี้มัน
เราไม่ชอบมันคับแคบครับ
มันมันมันดูแคบอะค่ะ
อยากได้กว้างๆ
ก็เลยไม่กั้นก็ก็เป็นโซนเดิมค่ะ เป็นห้องนั่งเล่นกับห้องพระโซนเดิม ก็บิวห้องพระนี่ก็บิวเพิ่มเติมค่ะ
เป็นงานบิวนะคะท่านผู้ชม
ใช่
ถือว่าสวยเลยนะคะออกแบบได้ดีมากๆนะคะสไตล์ก็จะเป็นสีออกขาวทอง
ใช่ค่ะ ห้องพระก็เอาขาวทองค่ะ
ด้านด้านไหนดีคะเดี๋ยวเราจะไป
ทางนี้เป็นห้องนอนใหญ่ค่ะ ห้องนอนใหญ่
หนูสอบถามเรื่องประตูหน่อยค่ะนี่เป็นประตูอะไรคะเนี่ย
ประตูไม้ค่ะ ไม้แท้ค่ะ
ประตูไม้แท้
ค่ะ
ทำไมทาสีเป็นโทนสีดำคะหนูไม่ค่อยได้เห็นเลย
ชอบชอบ ชอบสีแบบนี้ <laughs> อ่าสังเกตมันจะเข้ากับอะไรนะคะ วงกบหน้าต่างประตูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชอบสีเข้ม
พอเห็นด้านบนแล้วหนูก็ลืมนึกถึงถามไป ประตูด้านด้านหน้าเนี่ยค่ะ ประตูอย่างเงี้ยราคาเท่าไหร่คะแพงไหมคะอย่างนี้
ๆประมาณ แสนแสนสอง
แสนสอง แสน
แสน
กว่า
สองหมื่น
สอง
เกือบแสนสามเนี่ยค่ะ
แล้วประตูอย่างนี้ทำไมครับราคาแพงครับ คือจุดเด่นเขาคืออะไรคะ
เป็นไม้สักแท้เนี่ยแหละค่ะ เป็นประตูไม้สัก น่าจะแพงเพราะเป็นไม้สักเนี่ยค่ะ
เป็นไม้สัก
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีรายละเอียดของแบบงานกระจกงานเหมือนบิวทำให้ดูแบบว่าบ้านสวยมากกว่าเดิมนะคะเนาะตัวนี้อ่ะด้านนี้เลยค่ะเดี๋ยวพาเข้าไปรับชมด้านใน
ค่ะกระจก ค่ะ เป็นห้องนอนใหญ่ค่ะอันนี้
โอ้โหท่านผู้ชมค่ะ
อันนี้จะบิ้ว
คือใหญ่จริงๆ
บิ้วทั้งหมดค่ะในห้องนอนนี้
สำหรับภายในนี้เป็นห้องนอนของใครอะคะ
ห้องนอนของ อ่าปุ๊กกับแฟนค่ะ แล้วก็ลูกสาวคนเล็กค่ะ ที่ยังแยกยังแยกห้องไม่ได้ค่ะ
อืม โอ้โหท่านผู้ชมคะ คือหรูมากนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านในอย่างเตียงอย่างนี้ค่ะคุณน้องคุณหนูอย่างนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ค่ะ มีสไลเดอร์นะคะ <laughs> ค่ะ
เตียงมีสไลเดอร์เหรอคะอย่างนี้ชุดเท่าไหร่คะ
เอ่อสองหมื่นห้าพันเก้าร้อยค่ะค่ะ
เพราะว่าบางครั้ง เอฟ ซี ชอบถามว่า ไหนๆถามกับพี่เจ้าของแล้วทำไมไม่ถามราคามาด้วยนะคะ อ่ะแล้วเตียงล่ะคะเตียงแบบนี้
เตียงใหญ่
ค่ะ
เตียงใหญ่ เตียงใหญ่ไม่แน่ใจอะค่ะลืมแล้วค่ะน่าจะสี่หมื่นเก้า
ไม่แน่ใจ
เพราะว่าสั่งมาพร้อมกันเนี่ย
ค่ะ
ทุกห้องเลย
ค่ะสั่งคือสั่งทั้งหลัง
ก็เลย ลืมราคาว่า
ค่ะ
ลืมราคาแยก
ลืมราคาแยกนะคะ
ใช
ใช่ครับ
่
โหแล้วหนูเห็นงานบิวด้านในโทนสีนี่เป็นสีอะไรคะ
อ่า
ตู้อย่างเงี้ยค่ะ
ตั้งใจออกให้ออกเป็นสีทางนูดนูดอยู่แล้วค่ะ ค่ะ
อืม แล้วหนูสอบถามอย่างอย่างงานบิวอย่างเงี้ยพี่ทำทั้งหลังเนี้ยราคาเท่าไหร่คะราคาสูงไหมคะ
ทั้งหลังที่ที่บิวทุกจุดที่ที่เห็นก็
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อยู่ที่หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นบาท ค่ะ
อืมก็เป็นผลงานของช่างหมูด้วยไหมคะหรือว่าเป็นช่างแยกคะ
อันนี้ อ่าแยกค่ะ built-in แยกต่างหากค่ะใช่ค่ะ
แยกต่างหาก
แต่ก็ช่างหมูแนะนำให้ครับ
ค่ะก็
อ๋อ
ช่างหมูเป็นคนแนะนำ
ก็
ก็คืออยู่ในทีมที่ไว้ใจได้
ใช่ค่ะ คือเราไม่ต้องคือมีเยอะค่ะ built-in เยอะหลายเจ้า เราสามารถหาได้เองค่ะ แต่ว่าเราเรากลัวค่ะ กลัวเพราะว่าไม่เคยเห็นไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องเอาที่ไว้ใจได้ค่ะ
ก็คือช่างหมูเนี่ยคือสร้างบ้านแล้ว
ได้
มีช่างแนะนำ
มีทุกอย่าง
เราก็เลยแบบ
แนะนำให้ทุกอย่างเลย
มีทุกอย่างค่ะ แนะนำทุกอย่าง
ค่ะแล้วมีอะไรบ้างคะสำหรับในห้องนอนนี่มีอันด้านนี้เป็นห้องอะไรคะ
ห้องน้ำค่ะ เป็นห้องน้ำได้เชิญค่ะเชิญค่ะ
หนูหนูขอชมห้องน้ำหน่อยได้ไหมคะ
ห้องน้ำก็จะชอบกว้างหน่อยค่ะ อันนี้เป็นบิวตู้เสื้อผ้าทั้งหมด
โอ้ท่านผู้ชมคะ เนี่ยหนูว่าแล้วนะคะสำหรับหลังใหญ่ๆตรงนี้นะคะ พี่บัวเชิญเชิญค่ะ ต้องเป็นอ่างอาบน้ำแน่ๆเลยนะคะนี่เลยท่านผู้ชมเป็นห้องน้ำในฝันแล้วก็บ้านในฝันของใครหลายๆคนเลยนะที่อยากจะอยากจะมีบ้านแบบนี้
ค่ะ มีหน้าต่างชมวิวนะคะ
หน้าต่างชมวิวด้วย
ใช่ ค่ะ เคยอยาก
นี่ท่านผู้ชมคะออกแบบได้ดีมากๆปกติเราไม่ค่อยอุ้ยอันนี้ปิดเปิดอย่างนี้เลยเหรอคะ
ค่ะเป็นมุ้งจีบค่ะอันนี้เป็นมุ้งจีบค่ะ
อ๋อ อันนี้อยู่ตามในแบบหรือว่าเราทำแยกคะ
แยกต่างหากค่ะเลือกแยกเองหมดค่ะ
ก็คืออาบน้ำไปมองวิวจิบไวน์ไปนะท่านผู้ชม <laughs> คือได้เลยนะคะคือ feel ได้มากๆแล้วหนูไม่เคยเห็นนะว่าห้องน้ำจะเปิดแบบหน้าต่างนี้ได้ด้วย
ค่ะ
ค่ะแล้วโซนต่อไปกันดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวพี่ชัยพาชม
ครับ
โซนต่อไปค่ะ โซนต่อไปเราจะไปชมไหนดีคะ
ห้องนี้ก็จะเหลือห้องนอนของลูกสาวสองคนครับ
เป็นห้องนอนลูกสาวสองคนค่ะจ้ะ
ท่านผู้ชมคะวันนี้เราอยู่ที่หนูสอบถามนะคะเราอยู่ที่ไหนคะที่วันนี้
อ่าที่นี่ตำบลบ้านโป่งครับ
อ่า
อำเภอหนองโดนจังหวัดสระบุรี
เราอยู่สระบุรีท่านผู้ชม
อันนี้ห้องนอนลูกสาวคนโตที่มี มุกด้านหน้าเนี่ยค่ะที่เป็น ทรงเหลี่ยม
อ๋อ อันนี้อยู่ในแบบหรือว่าแบบทำเพิ่มมาคะสำหรับห้อง
อันนี้ต่อ
มีมีเพิ่มเติมนิดหน่อย
ต่อขึ้นมาต่อเติมขึ้นมาค่ะ
คือตามแบบเดิมแต่แค่ แค่นี้ครับกั้นแค่นี้
เป็นแบบกั้นตรงอะค่ะ
แล้วเราดูเหมือนมันจะคับแคบอยากให้ลูกได้ห้องกว้างๆก็เลยต่อด้านนี้ให้เป็นขึ้นมาอีกครับให้เป็นขึ้นมา
คือข้างล่างมัน มีมุกแค่ชั้นเดียว
ตอนเดิมตรงนี้จะเป็นแค่ชั้นเดียวที่เป็นมุกหกเหลี่ยมเป็นแค่หลังคาตรงนี้
ค่ะ
ก็เลยปรึกษาช่างหมูแล้วก็ให้ช่างหมูเขาต่อเติมขึ้นมาอีกให้เป็นสองชั้นไปเลยครับ
อืมให้เป็นสองชั้นไปเลยจะได้ดูแบบว่า ขยับขยาย
กว้างออกใช่กว้าง
ใช่
กว้าง
ออกไปอีกใช่ค่ะอยากชอบห้องนอนที่กว้างๆค่ะ ไม่เน้นว่าห้องเยอะแต่เล็กไม่ไม่ชอบค่ะชอบกว้างกว้างห้องน้อยแต่กว้างไปเลยค่ะ
ก็คือแบบเน้น ใหญ่ไปเลยอันนี้คือใหญ่มากท่านผู้ชมคะ
อ่า อันนี้ห้องน้ำจะของน้องสองคนเป็นลูกสาวค่ะจะทำเชื่อมกันเลยค่ะ
เนาะ พาชมหน่อยได้ไหมคะ มาค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราพาชมในห้องน้ำนะคะก็จะเป็นแบบ shower rain นะคะชักโครกนะคะเป็น one piece เนาะแล้วก็จะมีอ่าง กระจกนะคะแล้วก็ทะลุไปอีกห้องนึงเลยนะคะ
ใช่ค่ะมามาห้องนอนลูกสาวคนกลางค่ะ
โอ้หนูชอบแบบว่าเตียงมากเลยอะแต่ละแต่ละห้องเตียงสวยมากนะคะอันนี้พี่ไม่ทำเป็นแบบอีกมีอีกห้องนอนไหมคะเนี่ยสำหรับคนคนเล็กไหมคะเนี่ย
คนเล็กก็คงอีกเป็นสิบปีกว่าเขาจะยอมแยกอะค่ะ
ก็เผื่อไว้ข้างล่างห้องข้างล่างที่ว่าไปทีแรกกันนะครับ
โอ้ค่ะ
ถ้าเขาโตขึ้นมาก็พ่อกับแม่คงย้ายไปอยู่ข้างล่าง
อะค่ะ
อ๋อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่
โดนไล่ลงไปข้างล่าง <laughs> ยกของชั้นบนให้ลูกๆไปเลยค่ะ
ข้างบนก็ยกให้ลูกๆเขา
ได้ ถือว่าจะสั่นได้ดีมากๆเลยนะคะหนูแบบ เขาเรียกว่าขอแบบ แรงบันดาลใจในการแบบสร้างบ้านหลังนี้หน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวเราอยู่ทั้งทั้งคู่เลยค่ะยืนตรงนี้ก็ได้ค่ะ
แรงบันดาลใจเหรอยังไง
ก่อนจะมีบ้านหลังนี้คือกว่าเราจะคิดกว่าเราจะแบบสร้างอย่างเงี้ยค่ะเรามีแรงบันดาลใจในการยังไงในการแบบที่จะสร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ก็อยาก อยากให้ลูกๆได้อยู่แบบสบายอะครับ เพราะว่าเดิมเราก็มีแต่ว่ามันเป็นหลังเล็กๆแล้วทีนี้เราก็หลายคน
ค่ะ
มันก็ดูเหมือนคับแคบอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ ถึงเวลาแบบขยับขยายลูกต้องย้ายห้องแยกห้องอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตอนแรกก็นอนรวมกัน
ครับ
<laughs> สามสามแม่ลูกรวมกันแล้วทีนี้ลูกสาวคนกลางเขาก็ถึงวัยที่แบบอยากย้ายแยกห้องบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเขาก็โตก็อยากเผื่อเขาอยากมีแบบว่าอะไรส่วนตัวของเขาอย่างเงี้ยครับ เราก็อยากให้เป็นสัดส่วน
วันนี้นะคะท่านผู้ชมเราก็ได้แบบว่าข้อมูลเนาะในการแบบ คิดยังไงถึงจะมีบ้านก็คืออยากจะสร้างบ้านไว้ให้ลูกๆอยู่แบบสบายนะ
ใช
ใช่
คะ
่ค่ะ
ครับ
นะวันนี้น้องเอ๋นะคะต้องขอขอบคุณนะคะพี่ปุ๊กกับพี่ชัยด้วยนะคะที่ ใจดีนะคะพาเราชมบ้านสวยๆแบบนี้นะคะเราไปพูดคุยกับช่างหมูนะคะอีกสักนิดนึงนะคะวันนี้ขอขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ